พุ่งเตะตา เลขเด็ดอ่างน้ำมนต์อาศรมฤาษีเณรคอหวยแห่ส่อง ลุ้นโชค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรยากาศที่อาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะคะ อยู่บริเวณริมถนนสายบางปะอินบางบัวทอง ไกลศูนย์และอาชีพบางไทรนะคะ อยู่ที่หมู่ 4 ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มีนักเสี่ยงโชคนะคะ เดินทางไปกราบไหว้แล้วก็แก้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เช่นพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธนะคะ ที่สูง 34 เมตร องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ กุมารเจ้าสัวเฮง เจ้าแม่ตะเคียน องค์เทพทันใจ แล้วก็องค์แม่กระซิบ ซึ่งคนมาขอโชคขอลาภกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แต่ทุกคนที่เข้ามาในอาศรมฤาษีเณรนะคะ ต้องเข้ามาผ่านจุดคัดกรอง ตรวจโควิด -19 ทั้ง 6 จุดรอบอาศรมฤาษีเณรเลยนะคะ โดยหนึ่งผู้ที่มาขอโชคขอลาภและมาแก้บนนั่นก็คือนางสาวสุกัญญาพรหมหอมนะคะ อายุ 39 ปีนะคะข้าราชการครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ สาวดวงเฮงที่ถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 15 นะคะ รับเงินทั้งสิ้นไป 42,000 บาทนะคะ เธอกล่าวด้วยความดีใจหน้าตายิ้มแย้มนะคะ บอกว่า รับโชคมาแล้วเป็นครั้งที่ 23 ติดต่อกันนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ 23 ครั้งแล้วนะคะ โดยทุกครั้งที่เข้ามาขอนะคะ ได้ตัวเลขมาจากเลขอ่างน้ำมนต์อาศรมฤาษีเณรนะคะ แล้วก็ก้านธูปนะคะ แล้วก็ไปจุดประทัดนะคะ เลขปลายประทัดนะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ เธอก็ได้โชคไปนะคะ โดยบางครั้งก็ถูกมาก บางครั้งก็ถูกน้อยนะคะ ก็แล้วแต่ดวงนะคะ เธอบอกว่านะคะ เธอและครอบครัวนี้มีความรักและศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาศรมฤาษีเณรมากนะคะ วันนี้จึงมาขอเช่าตะกรุดคู่ชีวิต วาสนาเศรษฐีและก็กุมารเจ้าสัวเฮง กลับไปบูชาอีกด้วยนะคะ แน่นอนนะคะ จุดไฮไลท์ก็คือ อ่างน้ำมนต์อาศรมฤาษีเณรนั่นเองนะคะ เธอไปส่องนะคะ นี่เลยนะคะ เธอไปส่องนะคะ แล้วก็เอากล้องมือถือนี่นะคะ ถ่ายไว้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ อ่างน้ำมนต์อาศรมฤาษีเณรงวดนี้นะคะ มีเลขดังนี้นะคะ มีเลข 0 เลข 5 เลข 8 เลข 2 เลข 4 นะคะ ซึ่ง เลขดังกล่าวนะคะ เกิดจาก อาจารย์ฤาษีเณรนี่นะคะ ทำพิธี จรดตัวเลขเรียกว่าเลขโสฬสสะระตะนะคะ ซึ่งเป็นพิธีกรรมโบราณนะคะ จะทำทุกงวดเลยนะคะ เลขที่อยู่ในโอ่งน้ำมนต์ก็จะ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวกันไม่อยู่นิ่งนะคะ จะหมุนไปหมุนมานะคะ แต่ว่าแล้วแต่จังหวะไม่ได้หมุนปลื้ดทีเดียวนะคะแต่ จะขับเขยื้อนไปเขยื้อนมาอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีเลข0เลข5เลข8เลข2เลข4เลข6นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นอกจากนี้นะคะ เธอยังไปจุดธูปนะคะ เลขธูป เธอเป็นธูปกำยานนะคะ เธอเห็นเลขนี้นะคะ นี่เลขธูปกำยานมีเลขนี้นะคะ238กับ655นะคะ238กับ655นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ ขอให้ทุกท่านเฮงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ